ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai ครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็พามาอัปเดต บึงระแซซันหรือว่าอุทยานน้ำหนองระแซซันของ เทศบาล อำเภอประโคนชัยหรือว่า อบต.ประโคนชัยตำแหน่งนี้ครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ใช้ลอยกระทงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมา บรรยากาศดีมากครับ ก็พามาอัปเดตเนี่ย ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นจุดที่ อยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกครับ จุดที่มองเห็นไกลๆนี่จุดสิ้นสุด ช่องทางที่ได้เพิ่มเติมบริเวณบึงระแซซัน มุมนี้ครับ อันนี้เป็น บึงที่อยู่ตรงกลางส่วนหน้า บริเวณทางเข้าของบึงระแซซันนะ ก็อยากจะอัปเดตให้ดูนิดนึงว่าโครงการนี้ ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับเนี่ย นี่ก็ เดินลงไปได้แล้วครับแต่ว่า ยังไม่ให้เปิดใช้อย่างเป็นทางการ ก็จะมีใส่ ราวเหล็กราวสแตนเลสก็ไม่แน่ใจครับแล้วก็ ติดตั้งโคมไฟเพิ่มเติม บรรยากาศช่วงเช้าแบบนี้ ดีมากๆครับ เป็นแหล่ง ออกกำลังกาย ประเภทวิ่งเดินหรือว่าปั่นจักรยานนะเหมาะมากตรงนี้ แล้วก็เป็นพื้นที่หลักในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของ ชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ก็มาอัปเดตให้ชมที่หนึ่งตอนนี้ก็ลาดปูนเสร็จแล้ว ก็มีหลายท่านที่มาออกกำลังกายก็จะมาเซลฟี่ถ่ายรูปแบ่งปันโมเมนต์กันตรงนี้ สวยงามมากโล่งแล้วมีการตัดแต่งกิ่งไม้เพื่อสะดวกต่อการนำ พื้นปูนมาวาง อันนี้ก็เริ่มแตกยอดแตกใบแล้วครับ เนี่ย ก็เป็นทาง เข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับประตูตรงนี้ ให้มองเห็นภาพของโครงการ ความคืบหน้าอัปเดตให้ชมกัน นี่ก็เป็นบริเวณ อบต.ประโคนชัยครับด้านหน้าตรงข้ามกันก็จะเป็นบึงระแซซัน อันนี้ผมก็วิ่ง ห้ารอบครับ ละลายไขมันกันนิดนึง เหนื่อยก็ต้องยอมเพราะว่าดีต่อสุขภาพนะบอกตรงมา ผมก็จะมีปัญหาเรื่องของไขมัน แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็ให้ทานยาไขมันก่อนนอนทุกวัน หลังจากที่ผมได้ออกกำลังกายมาระยะหนึ่ง ก็ไปตรวจ ยาที่เคยให้นะยาไขมันนะที่เคยให้หนึ่งเม็ดใหญ่ๆ คุณหมอก็ล่าสุดเนี่ย ลดมาครึ่งเม็ดนะก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าการออกกำลังกายเนี่ยดีต่อสุขภาพจิตนะฮะ ก็ฝากสำหรับท่านที่ ชอบอยู่บนหน้าจอทีวีหรือว่า ชอบใช้ชีวิตแบบ เรียกว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะถ้า จัดสรรเวลาสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงในการ ดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายก็จะดีมากนะ ก็สมกับ ที่คำเขาว่า กีฬาเป็นยาวิเศษนะ แต่ก็ต้องออกกำลังกายอย่างถูกวิธีนะครับ มาวิ่งมาอะไรก็ต้องมีน้ำเปล่า อากาศค่อนข้างร้อนอากาศช่วงนี้ก็เปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย พกน้ำมาด้วยน้ำเปล่าน้ำอุณหภูมิปกติ แล้วก็ ออกกำลังกายพอประมาณนะต้องดูวัยดูอะไรของเราด้วยก็ศึกษานิดนึงการออกกำลังกายในแต่ละแต่ละประเภท ออกมากเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพโทรมนะฮะ อย่างการวิ่งเนี่ย จากการสอบถามศึกษาศึกษาข้อมูลมานะขอไปศึกษาข้อมูลมาก็คือ ให้ดีนะครับสัปดาห์หนึ่งเจ็ดวันเนี่ย เราจะวิ่ง สองถึงสาม วันพอนะครับ บางท่านก็จะ โหลดเรื่องของการวิ่งมากเกินไปก็จะมีปัญหาเรื่องของข้อเข่า ก็ต้องใส่รองเท้าให้ถูกแล้วก็ ให้เดี๋ยวมีสนับเข่าด้วยครับช่วยเซฟตรงนี้ ดูโครงการไปด้วยครับ เนี่ยสวยงามมากตรงนี้ ตรงนี้ก็จะทำราวแล้วก็มีการเดินสายไฟอยู่ ความยาวนี่ ที่เพิ่มเติมมานี่ก็จะประมาณสักหนึ่งกิโลได้นะคาดเดาเลยหรืออาจจะไม่ถึงไม่แน่ใจ อาจจะไม่ถึงหรือเปล่าครับ ครับผมก็พามาอัปเดตโครงการกันนิดหนึ่งสำหรับ การเพิ่ม ช่องทางเดิน เพิ่มช่องทางในการ ใช้พื้นที่สาธารณะ ที่บึงระแซซันอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ในคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามช่อง soonthornchai ด้วยครับ สวัสดีครับ